สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ e s t u Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาเล่นเกม Dream League กันนั่นเอง โอ้ แล้วทีมที่เราเจอวันนี้ก็คือ Barcelona ซึ่งตัวละครนะฮะของเราก็จะมีหลักๆได้แก่ลูนี่ เมสซี่ เนย์ม่าร์หรือซัวและก็ซัวเรส โรนัลโดนะครับ ก็คือตัวละครหลักๆของเรา ซึ่ง Barcelona ไม่มีเมสซี่ ไม่มีเนย์มาร์ไม่มีซัวเรส โอเค มันก็เป็นแค่เรื่องของเขา เฮ้ยมันมีนี่เหมือนกันเลยนี่หว่าเนี่ย แมทแช ลาโนอะไรเนี่ย ของผมไปที่เป็นตัวเขียวๆครับ CBL อ่ะ โอเคมา จะมาแข่งกัน ก็ไม่ได้ cast เกมมือถือลงสักพักหนึ่งแล้วก็เนี่ยแหละครับ กลับมาเล่น Dream League ผมเพิ่งเล่นได้แค่ 3 วันนะ โอเค นี่กรรมการนะดำชิบหาย นี่ก็เป็นทีมผมนะครับ เริ่มแล้วครับ ตอนนี้ส่งบอลนะ ชิงครับ ชิงอีกรอบ เข้าแล้วตอนนี้ โอ้โห มาปุ๊บโรนัลโดยิงแล้ว หน้าตามันยังมีความเหมือนโรนัลโดอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรผมยังไม่ได้แต่งหน้าตา มาดูสเต็ปนะครับ ตอนนี้ น่าจะเป็นเมสซี่นะ ชิงบอลให้โรนัลโด แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผม โอเค มา ต่อ Barcelona เล่นเกมบุกเร็วนะเนี่ยเราเนี่ย โอ้ยงงเว้ย จะไม่ยอมแพ้ Barcelona หรอกเป็นทีมที่ผมรักมากๆนะ ถึงกับยอมออกจากเกมเมื่อกี้แล้วก็ไปเปิดโปรแกรมอัด วิเอาพลาดไม่เป็นไร โอ้โห ส่งกันอย่างนี้เลยเหรอ แต่ก็เจอดีอย่างนี้เลยแหละ ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรบาซ่าอ่อนๆให้บาซ่าหน่อย ชื่อทีมผมนี่ย่อมาจาก Barcelona แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ แต่ทำไมบาซ่าไม่มีเมสซี่วะอยากให้เมสซี่เจอกับเมสซี่
Suarez, Messi. Oh, he takes the ball cleanly. Alves.
เนี่ยวันนี้ยิงได้น้อย ปกติผมจะยิงประมาณ 6-0 นะ วันนี้เพิ่งถล่มแมนซิตี้ไป 3-0 Dream League เป็นเกมที่สนุกดีนะฮะ เป็นจริงๆสนุกกว่าฟีฟ่านะสำหรับ 2-0 แล้วครับ เกมไม่ง่าย ถ้าอยากเล่นโหดๆก็อัพ stadium ฮะ เรายังไม่ได้อัพเลย เพราะเพิ่งเล่นมาได้แค่วันที่ 3 ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ด้วยแหละ
Good challenge.
ตุงตาข่ายไปแล้วครับเนย์ม่าร์เป็นคนยิงนะฮะ เมื่อกี้เมสก่อนหน้านี้ตาก่อนหน้านี้เจอทีมแล้วไม่รู้เมสซี่โดนใบแดงไปโคตรเซ็งเลย คือแบบยังไงอะกำลังจะมาสกัดใช่ปะแล้วมันพลิกตัวพอดี สวยเลยครับ 3-0 แล้วอะอะไรเนี่ยบาซ่า เนี่ยไม่มีเมสซี่ไม่มีซัวเรสเป็นไงล่ะครับ เห็นได้มีข่าวในไอ้นี่ด้วยนะบอกเมสซี่จะย้ายทีมย้ายมาทีนี่เซ็งนะ ย้ายไปอยู่สโมสรอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
The referee plays advantage. Good stuff.
ฟาวด้วยเมื่อกี้
So well. And great solo effort there from the player.
4-0 แล้วบาซ่ายิ่งกว่าแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ผมถล่มแค่ 3-0 ทำไมบาซ่าถล่มได้เยอะจัง สงสัยเพิ่งซื้อตัวมาด้วยแหละ ตอนนี้นะฮะกลับเข้าสู่เกม ศึก โคตรโหด ทีมบีเมลเจอทีม Barcelona
So we're ready to go again for another 45 minutes.
บีเมลนะตอนนี้ Barcelona เป็นฝ่ายบุกนะอ้าว Barcelona ยืนนิ่งครับบีเมลประกบตัวนะอ้าวเลี้ยงโอ้โหหมุนตัว เสียวโดนจุดโทษนะบีเมลเสียวโดนจุด โอ้สวยมากบาซ่าลูกนี้คนยิงเป็น อาริโนนะครับ โอ้โหดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะฮะยิงสวยจริงๆเดี๋ยวเราจะเป็นภาพ slow motion ให้ได้ดูกันนะครับเป็นชิ่งเสาประมาณนั้นเหมือนฟุกมากกว่านะโกปัดไม่พ้น เราจะมีภาพ replay ให้ดูกันอีกครั้งนะ หลังจากนั้นหยุดนิ่งฮะหยุดนิ่งทำไมก็ไม่รู้ส่งบอลให้ เบอร์21แล้วกันท่องแค่นั้น เตะฮะโกปัดได้ครับแต่กระแทกเสาเข้า เนย์มาร์ เมสซี่ยิงไม่เข้าแต่เราได้มุมผมเป็นคนที่ยิงมุมไม่เคยเข้าเลย ต้องชอบดู replay มุมด้วยแหละ ว่าทำไมตัวเองถึงยิงไม่เข้าพลาดตรงไหนจะได้ไป แก้เอ้ยแฮนด์บอลเปล่า ขอโทษนะที่กอไปกอมาสงสัยเมื่อกี้ เนี่ยตรงเนี้ย มัน เหมือนแฮนด์อะ เหมือนแฮนด์ช่างมันเถอะ เปิดอีกครั้งนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยว่าทำไมยิงไม่เข้า ประกบตัวนะฮะ โต้กลับนะ ผมชอบเล่นแนวเนี้ยครับ แล้วกด 1ครั้ง
Great challenge. Sends it long. And that will be the goalkeeper's ball
ต้องรีบวิ่งกลับนะ เพื่อให้เขาส่งประชิดตัว อ๋อ ไม่ เขายิงยาว
And tackled by Mascherano. Plays the long ball then.
Barcelona
Good challenge.
my team my favorite ทีมฟุตบอล
Neymar shoots.
อ๋อ นี่ไงสมแล้วเป็นบาเซต้องปัดได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหนีบว่ะ แสบ โดนเหล็กที่จับขากล้องหนีบนะเมื่อกี้ จะเดี๋ยวงงว่าโดนอะไร
Good defending.
เฮ้ย ทำไมมันถอยแปลกๆวะ ดูท่าถอยทีมผมดิ ผมเล่นแผน 4-4-2-4 นะ บาซ่าเล่นแผน 4-4-1 นะฮะ เฮ้ย ใช่วะ
Referee
บาซ่า
for the earlier foul.
อ้าว ฟาวอะไรอ่ะ
From the referee, Xavi will take this free kick. Good stuff. He reads the game so well. But intercepted.
ส่วนเลนนะฮะ ถูกซื้อตัวต่อจากบาซ่านะ ด้วยงบประมาณ 500 เหรียญนะฮะ
Keeper, that's well off target. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
เราอ่อนให้บาซ่าอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
Sends it long. And that will be the goalkeeper's ball then.
อยากเสมอบาซ่าเล่นจุดโทษว่ะ เอาดีไหม หนึ่งเลี้ยงบอลเข้าโกตัวเอง
Strong challenge there. It's an own goal.
เนี่ย โอ้เชี่ย เข้าโกตัวเอง
It's 4-2.
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทด2นาทีไม่ทันนะเว้ย
Of stoppage time. Neymar, nice work there. Back to the goalkeeper.
ยิงเข้าเลยจะไม่รับ
Good effort there. The keeper plays it short there. And it's found the back of the net.
นี่จะได้แข่งกับบาซ่าเราจะแพ้บาซ่าเพราะผมเล่นจุดโทษไม่โหด
Neymar.
เอ้าโหจบแล้วไม่น่าเลย ชนะบาซ่านะผม ได้เงินแล้ว ดูวิดีโอด้วย เราดูทำไมรู้ป่ะครับ ดูเพื่อรับเหรียญ30เหรียญ เราก็จะไปซื้อโกคนใหม่กันนะ แทนโกคนนี้ โกคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ดูก่อน เกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย กันดั้มเหรอ โรบอท ทีล่า ปิดนะ ปิด โอเค ไปซื้อตัวกัน เราจะซื้อโกนะ แป๊บนึงเข้าไปดูตัวธรรมดาก่อน มี เฮ้ย โกคนนี้600เลยเหรอ ตอนแรกจะซื้อเบเล่นะ แต่ยังไม่เอาดีกว่า เอาโกก่อน พอโกนี่คนสำคัญ แล้วก็ค่อยได้จริงอยากซื้ออิบาตัน อิบาฮิโมวิก โอ้ย อ่านชื่อถูกปะวะ แล้วก็เปเล่นะ แค่นี้แหละครับ 2คน แล้วก็โก แต่ซื้อโกก่อน ไปเล่นต่อดีกว่า เจอทีมอะไรเนี่ย เล่นต่อ เล่นต่อ ชุดอันนี้เหมือนอาร์เซนอลนะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะอัพเสร็จตอนตี 3นะ เพราะว่าเราก็เล่นไปเรื่อย น่าจะอัพ
Oh, it's Rooney.
โอ้หนึบเชียวโกคนนี้ เราดูทิศทางโกด้วยนะครับ ว่าโกเขาหนึบขนาดไหน เนี่ยฮะ เวลาผมได้บอลเนี่ย ผมจะส่งกลับคืนโกแล้วก็รีบส่งยาวตีกลับเร็ว ผมชอบเล่นแผนตีตักกลับเร็วนะ ส่งยาวไปก่อน
So well. Great tackle.
แล้วก็ไปวิ่งชิงกันทีหลัง
Great tackle. Messi.
เนี่ยฮะ เล่นแผนเงี้ยครับผม ทีมอะไรเนี่ย AGA เจอ BAML
Will they go for more goals or try to sit on this lead?
เอ้า
Good challenge. Oh, nice tackle. Oh, he steps up to steal the ball. Throw in here. Could be a bit slippery out there. Defender regains possession. Now they'll try and break. Good challenge. Neymar. Good effort. Superb finish. What a player. Brimming with confidence.
ตุ๊ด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 โอ้ความรู้สึกแบบเวียดนามเจอไทยนะ เราเป็นทีมไทย ง่ายๆ ชิวๆ แต่ว่าอันนี้มันจะมากกว่า 3-0 เราก็ต้องไปเข้าค่ายลูกเสือ ชแนล ไม่รู้จะมีคลิปลงหรือเปล่า แต่ต้องตั้งเวลาลงนะ เพราะเราไม่ได้อยู่ที่บ้าน เราก็ทำคลิปไม่ได้
Pulls the trigger.
Back off the post.
เอ้า
Well cut out.
โอ้โห
Oh, that's going to be a free kick.
เสียวโรนัลโด
His team is keeping the ball for fun here. Plays the long ball then.
ผมจะกด A แทน C นะบางครั้ง
Nice work there.
เพลงอะไรวะ
Good ball. And tackled by Mascherano. Plays the long ball then.
เพราะว่าการ กด A มันก็
Well intercepted.
ไม่รู้อะ
Advantage played by the referee.
ถ้าเราไปแย่งตอนนี้จะโดนฟาวล์นะ ครับ
Tackled by Mascherano.
อ๋อไม่โดนแหละ ต้องให้สัญญาณธงหายก่อน
There's the whistle. It's half.
โอเค เกมอะไรไม่รู้ช่างมันเล่นต่อ
So we're ready to go again for another 45 minutes.
เราต้องเอาเงินนะเพื่อซื้อโกคนใหม่แล้วก็ไปลองโกกันว่าโกหนึบไหม
And tackled by Mascherano.
อยากได้เร็วทำแฮตทริกให้ได้นะ แบบว่าซัวเรสได้บอลแต่ไม่เอานะ ส่งให้เมสซี่ แต่ไม่ใช่หรอกอันนี้ อ้าว จะเอาไหมวะ เอาแปลว่าออก
That's a bit slack already.
เอาเอา
It's going to be a free kick. Sends it forward.
ใครจะถึงบอลก่อน โอ้ซัวเรสนะฮะ
3-0 now. Diarra. Great tackle. Plays the long ball then. Rooney. Spreads the play.
เพลงอะไรไม่รู้เก๊เก๊เก๊นะ
Diarra. Neatly out of the danger zone there. Neymar.
เนี่ยเล่นแผนส่งยาวนะ
Oh, it's Rooney. Oh, he has a go. He got a good hand behind that.
โอ้โหโอ้โหดูนี่นะดูภาพ slow motion นะ ติดโกนะฮะ หลังจากนั้นก็รูนี่นะวิ่งเข้ามายิงโกปัดได้บอลซ้ายปู๊ออก
Manager signals his centre-backs to get forward for the corner.
งงสีได้แหละส้มๆอะไรไม่รู้
Pulls the trigger. Oh, it's hit the post. Well, as soon as it left the player's boot.
ฮะ เข้าได้ไงวะ เฮ้ย งงงงงอันนี้งง อย่าเพิ่งขอดูรีเพย์ก่อนดิ อุ้ยเข้าได้ไง ดูนะฮะ จะให้ดูตลอด นี่จะไม่กดข้าม ติดเสา ติดเสาแล้วไงต่อ ยิง ตุ๊ดตุ๊ด ก็ดูมันรับได้นะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราว่าเราน่าจะเล่นสัก โอ้ยวันนี้มีแข่งบอลว่ะ บอกป้าว่านอนตี 1นะสงสัยได้นอนตี 2เพราะว่าป้าไม่ได้นอนกับผมนะตอนนี้ ป้าอยู่ข้างล่างป้าไปนอนกับย่า ผมก็นอนอยู่บนห้องคนเดียวนะ2 วันแล้ว
Oh, that was close. And Rooney, great goal.
โอ้ย0-5แล้ว
Down to worse for the losing side.
แมตช์ใครเจอกับใครอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้จบก่อนดีกว่าวะ ค่อยดู
Neymar, strong challenge there. Oh, nice check. Oh, nice finish there.
อะไรวะ บอกอ๋อ ไม่รู้ว่าทีม ALT เจอกับ BAR BAR นี่อะไรวะ Barcelona ไม่ใช่ ไม่น่าใช่นะ
All a bit one-sided here.
ช่างมันเถอะ เนี่ยแต่ว่าไอ้ B ทีม BAR เสื้อเหมือนในตัวนี้เราเลย
Good game, just what we wanted to see.
เนี่ยเสื้อขาวสลับแดง บราซิลี่เหรอ อะไรไม่รู้อ่ะช่อง 7นะ ไม่รู้ว่าแมตช์อะไร แข่งอยู่นะฮะ 0-0 มันนะถ้ามีเขามีวิดีโอให้ดูก็ดูนะทุกคนจะได้ไม่ต้องไป รอเรานานๆนะรอดูวิดีโอก็พอมันเป็นของ โฆษณาให้เรา เอามีให้ดูได้ไงแต่ก่อนหน้านี้วิดีโอเพิ่งหมดไป ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขออภัยด้วยนะเพราะเราดูว่าเราจะเอาเงิน คิดว่าเป็นสปอนเซอร์เราเลื่อนนะทนดูไป เดี๋ยวพากบอลในทีวีให้นะครับตอนนี้นะทีมเสื้อขาวแดงเลี้ยงเดี่ยวฮะโดนทำฟาวล์นะฮะ โอ้โห ทีมฝ่าย ALT เป็นคนทำฟาวล์ จะรู้ชื่อทีมไหมเนี่ย โอ้โห สกัดขาล้มครับ กรรมการวิ่งเข้ามาเลยครับ เป็นจังหวะฟรีคลิกนะครับจังหวะนี้ มันพอยังวะ คลิปหมดแล้วด้วย โอ้ขอให้พอเถอะ โก ได้แล้ว ได้โกแล้ว แล้วได้โกคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝึกศักยภาพกันดีกว่า มา เรามาเปลี่ยนทีมกัน เราก็เปลี่ยนจาก เอ้ย ไม่ใช่คนนี้ดิ นี่คนนี้แลกกับคนนี้ก่อน ก็ได้55มาใช่ไหม คนต่ำสุด โกเกตต่ำสุดของเรา แลกก็แลกอีกทีหนึ่ง ดี เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ เราก็ตัวสำรองเรายังไม่ค่อยดีอะไร แล้วก็อัพทีมอันนี้ให้เต็มเลยเว้ย แล้วตัวสำรองก็เป็นเกรดล็อตแรกของเรา ไป training กันนะคะ เพื่อดูศักยภาพโก
20 ปีนะครับ 31 ปีจอแดนสมิธส่วนคุณพ่อนี่ 50 ปีครับ โค้ชแข้งนี่ เขาอยู่อันดับ
โกหนึบนะครับ ปกตินี่ยิงแบบเมื่อกี้นี่เข้าไปแล้ว
บาสลีมีโอกาสเข้าไปในเขตยิงลูกนี้ติดบล็อกครับมาไปอัดเทไว้ได้ครับจังหวะนี้ไปก่อน
ต้องลอง training mode แบบฟรีคิกกันดูละ ดูความหนึบของโกนะ ถ้าเกิดยิงระยะนี้ยังไงก็เข้าแหละใช่ปะ เรายิงกลางๆดูความหนึบโก
บาสลีนี่
อุ้ยหนึบโว้ย
บาสลีปีนี้ก็ผลงานไม่ดีเหมือนกัน
เอาระดับนี้เลยอะ ดูดิรับได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ไม่ดีทั้งคู่เลย
ตรงเนี้ย อะ ตรงเนี้ย
สำคัญนี่อันดับ 19 นะครับ ในคอนเฟอเรนซ์
เออ อย่างน้อยก็ยังได้นะ ก็ดีนะ
2ของลีกวัน
ระดับนี้ก็โหดแล้ว
จอช
เดี๋ยวไปอัพ skill เพิ่มกันนะครับ ผมเป็นคนที่ห่วงเกมแบบนี้นะฮะ แบบเพื่อนขอก็ไม่ให้เล่น เขาจะว่างกไง แบบเพื่อนเปล่าเพื่อนเปล่าก็ไม่ให้เล่นนะ ว่ามันเป็นเกมเก็บสกอร์ แต่ถ้าเป็นเกมแบบธรรมดาเนี่ยยังพอว่าไปอย่าง Need for Speed เนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เก็บอะไรก็เก็บแค่สะสมเล่นไปสะสมเงิน
มา
โอเคครับ ใช้ได้ เราจะไปลอง training mode เป็น โกกันบ้าง ได้แต่โกคนนี้โดดไกลว่ะ โดดถึงทุกด้านเลย
บาสลี
คนนี้โดดไกลจริง ปกติคนที่
ที่วิ่งสนามด้วยแดนตัวเองครับ เสิร์ฟยาวเลยบอลมาช่องแบบนี้ โดดเข้าไปมงยิงลูกนี้ ติดบล็อกครับ
เดี๋ยวลูกนี้ติดบล็อกครับ
จอร์จสมิธ
เดี๋ยวไปดูบอลกันแล้วนะฮะตอนนี้ อะไรอะโกคนนี้
ไป
มายิงดูอะ ยิงเล่นๆ รับไม่ได้อีก นี่มันโกระดับไหนเนี่ย
ตรงนี้เข้ามือเดวิส
ยิงทางเดียวเลยนะ จะได้ฝึกรับ เอาเข้าอีก มึงเป็นโกหรืออะไรนี้อ่ะ
บอลได้ครับ1-2บาสลี่ ขึ้นมา
เมสซี่ เดี๋ยววันเราต้องไปไอ้นี่ก่อน โอเคครับผมคลิปนี้นะก็ลากันไปก่อนนะใครจะเลิกดูก็ได้แล้วแต่ ดูโฆษณาไปก่อน เดี๋ยวเราจะมีอะไรบอกหลังโฆษณาจบกันนะครับ
14 ที่2จากท้ายตารางนะครับโอกาสที่ จะตกมาในลีกทูก็มีสูงนะครับถ้าผลงานไม่ดีขึ้นครับสำหรับทางด้านของบาสลี รักษาประตูก็เอาแข็งแรงครับ เอซี่
โอเคนะคะ ก็ลืมไปเลยว่าตอนนี้อัดอยู่ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา อัพ skill กันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มาตั้งค่าอะไรของทีมนะ จะไม่ดูก็ได้ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัพ skill กันก่อน ก็เริ่มจากคนนี้นะ อัพที่ goalkeeping นะฮะ น่าจะเป็นโหดขึ้นเป็น91แล้วตอนนี้ แล้วก็คนที่จะอัพเพิ่มขึ้นอีกก็น่าจะเป็น รูนี่แล้วกัน จะได้มี ทักษะสเต็ปที่ดีขึ้น พลังของรูนี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะ ทำไมเราต้องอัพรูนี่ล่ะครับ เพราะเรากำลังจะปรับตำแหน่งครับ รูนี่จะเป็นคนยิง ฟรีคิกแทนโรนัลโดนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะสมควรดีแล้ว เนย์ม่าร์นะฮะ เปลี่ยนตำแหน่งนะ โอเค ตามนี้ เราแบ่งๆกันดีกว่าคะๆกันไป
ทิ้งเลย การไป
เช็คก่อน ฟรีคิก84ฟรีคิก91ฟรีคิก82
ซ้ายย่อยออกไปครับ
ฟรีคิก91นะ เราคิดดีแล้วนะฮะที่ แต่เราต้องดูนี่ก่อน อะไรวะ ยิง speed ความเร็วของ โอ้ speed นี่เยอะมาก speed เนย์ม่าร์กับเมสซี่เยอะๆเป็นพิเศษนะ จะจัดให้เนย์ม่าร์กับเมสซี่เนี่ยอยู่ตำแหน่งกลางนะ คือสองคนนี้อยู่ตำแหน่งกลาง แต่เมสซี่เหมาะกับที่สลับเนย์ม่าร์นิดนึง ส่วนเลสกับลูนี่น่าจะเหมาะสมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะซื้อสลาตันอิบราฮิโมวิกนะฮะ มาแทนอคอสตานะฮะ แล้วก็ซื้อเปเล่นะฮะ มาอยู่กับโรนัลโดนะ จะเปลี่ยนจะเป็นแผน 3-3-3 นะครับผม เพราะเราไม่ได้อยากเล่นเกมรับนะ แต่เรามี กองหน้าถึง4คนนะ เราก็ต้องไว้ให้หน้าสุดๆเลยแล้วกัน เพราะมันไม่รู้จะแผนไหน work สุดแล้ว เดี๋ยวจะลองเล่นแผนนี้ดู แต่ไม่เอาครับ
เป็นซิตี้นะครับ เหมือนกัน2ทีมครับ
ให้แผนเดิมดีกว่า
ก็
เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
ที่
สวัสดีครับเงินเหลือ7
เป็น
บาทเนี่ย
เดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ด้านของมาสลีย์ครับมีอย่างอันก้า
อุ้ยไม่ได้อ่ะ มันมีลัคกี้บ็อก
ในนาทีที่10นะครับยังไม่มีโอกาสยิงครับ